โทษทีที่หายไปนานพอดีว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนจนทำให้มาม่ากับไข่ที่อยู่ในตู้เย็นมันละลายกลายเป็นผงไปหมด ผมเลยต้องออกธุดงค์สามวันสามคืนไปยังวัดที่อยู่ข้างๆบ้านผม ไม่ได้จะไปขอข้าวกินฟรีนะ คือผมไปยกตู้สังฆทานเข้ามา เรื่องนี้รู้กันแค่เราไม่กี่คนนะโอเค เฮ้ยคุณตำรวจจับผมเรื่องอะไรเนี่ย ไอ้เตี้ยนี่แหละคุณตำรวจที่มันไปขโมยตู้สังฆทานนะผมจำสันฐานมันได้เลยไอ้นี่แหละ โอเคหมวดซีอิ๊วหมวดดำจับมัน มันไม่ใช่ผม คุณจะบอกว่าคนตัวเล็กทุกคนแม่งเป็นคนขโมยหมดเลยหรือไง ไม่ไปจับไอ้เตี้ยข้างบ้านผมด้วยอะ
เงียบปากครับน้องเดี๋ยวไปคุยกันที่สอนอ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู ช่องนี้งดลงคลิปชั่วคราว และในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับคุณแบงค์อีกเช่นเคยแหมคู่สร้างคู่สมจริงๆเว้ย แต่ในแมตช์นี้คุณแบงค์ได้ล่วงโรยลงไปก่อนนะ ผมเลยต้องออกมาลุยคนเดียวแล้วก็มาตามหาศพคุณแบงค์ เอาจริงผมก็ไม่ได้ตามหรอกผมลืมด้วยซ้ำว่าคุณแบงค์ตายตรงไหนอะแค่จุดที่ตายยังบอกกันไม่ถูกเลย
ยังยิงกันอยู่ที่ไอ้นั่นน่ะเหรอ
เออยังยิงกันไม่หยุดเลยอะเราออกมาก่อน
เกิน
มุดข้ามไปดูด้านล่างดีกว่าเว้ย ผมค่อนข้างที่จะระวังตัวเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่าตอนที่เราจะมาเนี่ย เราได้ยินเสียงปืนหลายกระบอกมากๆนะครับ แล้วก็ยิงกันแบบโคตรนานเลย ไม่รู้ว่ามี scav พี พี เอ็ม ซี กี่คน คุณตายข้างรถตู้ขาวปะ
อืม
โอ้โห นึกว่าข้างรถขาวไทเกอร์เฮีย scav พ่องตายสัตว์ กริ่งไปอีกหนึ่ง
คุณยิงเหรอ
อ่า scav เพหมดเลย
อยากดูอ่ะวัยรุ่นอยากดูอ่ะ เปิดให้ลูกพี่ดูหน่อยนะ
อยากอยู่นะลูกพี่แต่ใจเย็นก่อน เอ่อมีตัวหนึ่งกำแพงสร้างหนึ่ง โชคดีมันยิงไม่โดนนะเนี่ย อกหักรักคู่ รักตุ๊ดดีกว่าไหม นี่แต่ความจริงใจ ขอรู้ศพสักคน อ๋อเวลเก้าทิมมี่ เฮ้
เคลียร์แล้วเหรอ
ไม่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  เหลืออีกสองตัว อีกตัวหนึ่งอยู่หน้าผม ลูดพุ่มอยู่ ตายหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง คงต้องภาวนาสาธุกันหน่อยแล้วว่าอย่ามีคนวิ่งลงมานะ ขอเคลียร์ของก่อน ปืนหลุดออกมาจากพุ่มไม้ ดั้มศพเหรอ พุ่มนี้น่าจะเคลียร์
เรื่องยิงเด็กไว้ใจเพื่อนผม
ชำลำก้ำเลยแหละ พอรู้ของเสร็จผมก็ของที่ยิงได้เนี่ยมาล่าต่อนะครับ ส่วนปืนผมเองก็โยนทิ้งไป พอสุดท้ายท้ายสุดผมอยากจะบวกฮะ ผมไม่ได้มาเอาของแค่นี้แล้วออก ถึงแม้ถ้าตายไปของทั้งหมดก็ยังอยู่ฮะยังประกันกลับมา
ยังรอดอีกเหรอ
เหลือสิบนาทีแล้วเนี่ยกำลังหาตัวมันอยู่
กำลังจะออกเหรอ
ออกรถเหรอ ยังยังยังหาตัวมันกัน และผมก็ไล่เคาะแม่งทุกพุ่มเลยฮะ ด้วยสัญชาตญาณผมที่บอกว่าแม่งไม่น่าจะไปไหนหรอก ไม่น่าอยู่แถวๆนี้แหละ ผมก็เลยไล่หาแม่งทุกแดนเลย เหลือที่เดียว มึงยิงใส่กูเมื่อกี้ กองศพ ศพก็เฮียละ เวยอยู่นี่เหรอไอ้เฮีย โทษทีที่ตัดอารมณ์คือว่าผมไม่ได้อัดต่อจากนี้นะครับแต่ของทั้งหมดเราก็รูดออกไปได้นะปลอดภัยดีเออเว้นแต่ศพคุณแบงค์ที่เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรเพราะว่าเวลาเหลือน้อยและต้องรีบออกก็ห้านาทีสุดท้ายคงไม่มีหมาตัวไหนมาดมศพหรอกมั้ง
หรือว่าเราจะเข้าไปเลยทางนั้น
เนี่ย
ไปไหม
ไปดิ ผมเข้ากระแพงแตกตัวที่เป็นหลุมยุบลงไปอะ สร้างสองสร้างสองแล้วตอนนี้
หรือว่าอยู่ข้างหน้าเรา
ใต้สร้างสองเลยใต้สร้างสองเลย
มันโยนพลาด
ผมมากระแพงแตกคอนฟ้าสองชั้นละ ตรงผมดูเคลียร์อยู่
อืม
ระเบิด อยู่ทางเข้าคอนฟ้าฝั่งนู้นเลยติดถังขยะมันยิงกันอยู่ยิงกับ scav หรืออะไรสักอย่าง มีเก็บเสียงอยู่พุ่มที่คุณชอบดักด้วยหนึ่งจุด อ๋อรู้แล้วรู้แล้วมาอยู่ตรงถังขยะถังขยะตึกสอง scav เดินมาเพียบเลยว่ะ เฮ้ยคุณเข้าแล้วเหรอ เชี่ยไม่บอกผม
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ว่าจะเข้าพร้อมกัน อีกตัวนึงอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ผมโอ้ยเหี้ยโดนระเบิดตา ผมขยับไม่ได้แม่งติดบั๊กอยู่ใน กล่อง
ตาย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 อีกหนึ่งตัว
โอ้เซ็ง
ติดอะไรคุณติดอะไรอะ
ไอ้ตรง พอมันพอผมนอนปุ๊บตัวผมมันเข้าไปอยู่ในไอ้นั่น ในที่อะไรสักอย่างแล้วผมก็ลุกไม่ขึ้นวิ่งออกมาไม่ได้
อ๋อเฮ้ยระเบิดมาอีกลูกนึงทางสาม
ตัวที่ผมยิงโคตรแน่น
ที่ผมยิงก็โคตรแน่นเลย
ผมแม่งยิงแม่งไปห้าร้อย damage เกาะสิบเกาะสองร้อยยี่สิบสอง
กระดิ่งไปอีกหนึ่ง
โคตรเซ็งเกมใจก็เตือนว่าให้เล่น safe safe นะแต่พอ พอคุณไปซ้ายผมก็ต้องเบี่ยงขวาไปอดไม่ได้นะ
ใช่ผมนึกว่า scav ด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่าคุณไม่มีกระเป๋าแล้วมันมองไกลๆตัวมันรีบๆอ่ะ
เออ จังหวะนั้นผมก็ report ไม่ได้เพราะต้องรีบเข้าแล้วเมื่อกี้
เหมือนแมทที่เราอยู่ในตึก dorm นั่นแหละบางครั้งมันก็ report ยาก แม่ถึงแม้คุณแบงค์จะไม่ได้รอดเอาของออกไปใช้นะฮะแต่ผมก็ได้ของรอดออกไปใช้นะ คุ้มอยู่อ่ะเสียเพื่อนหนึ่งคนแลกกับของอีกสี่คนโอ้โหการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมว่ะสุดยอดไปเลย
ออฟฟิศเว้ยขึ้นออฟฟิศเว้ย
ครับ
โหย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 
โหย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 
เดี๋ยวเนี่ยรอฟังแรปกูได้เลยน้องจะแต่งแรปไว้เอ้เจอกู
คนอย่างมึงเนี่ยนะแรปโย่ไอ้เหี้ยดูแล้วคนอย่างมึงคงทำได้แต่แรปโง่เอ้ย
ไม่เสียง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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคโอเค
เสียงตรงไหนวะเดี๋ยวนะเสียงไม่ชั้นสามก็ชั้นสองอะ
ไม่รู้
เงียบละเงียบละ
งั้นกูขึ้นสามงั้นกูขึ้นสามงั้นกูขึ้นสาม
ผมอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำผมไม่ขึ้นจากอีกฝั่งหนึ่งนะห้องน้ำอะ
อ่ากูเดินอยู่กล่องกันเอ้ยเดินอยู่ตรงอันนี้นะ
เฮ้ย โอ้ย scav ไอสัตว์เอ้ย มึงอยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่ชั้นสามอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมึงน่าจะขึ้นมาเจอกูทะลุแสง
อ่าใช่ใช่ใช่โอเคเจอกูแน่มึงอะ
คอร์สคอร์สไฟแล้วคอร์สไฟแล้ว
เฮ้ยอีแฟมึงโดนกูแน่กูมีอิมแพค
เอาจริงดิ มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
ไอ้เหี้ยถ้ากูเคลี้ยงกูตายคู่แน่เลยว่ะอิมแพคมันแรงมากเลยนะเว้ย
อย่าเอาไงกูพร้อมเปิดไปซัดแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามไม่ได้เลย
เอฟ บี ไอ open up motherfucker
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
มันตายมันตายมันตาย
โอ้
ตัวโคตรหนาเลยอะใส่ชุดมาแกล้งเด็กใหม่แน่เลย
ไอ้โง่ตัวแน่นมา
ตัวแน่นสัตว์เลย
เฮ้ยเกาะมาละลายหมดเลยดูดิ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยขอของมึงดิขอหมวกได้ไหม
เออเออเออ
อ่ะหมวกไปหมวกไปหมวกไป
หยิบไปเลยหยิบไปเลย
ไม่ตายได้ไงตั้งแต่ติดก่อมั้ง
เออเกาะจน
ที่เล็ก
ไอ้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 ระเบิดเมื่อกี้แหละเผาก่อไอ้เหี้ยผมรอแม่งวิ่งออกมาไอ้เหี้ยแบบเมื่อกี้คอร์สแล้วไอ้โมซินยิงขาไอ้เวน
พังอ่ะ
กิ่งยิงเลยจะตายไปเดี๋ยวเหี้ยตัวเนี้ย
เออเชื่อผมว่าน่าจะไม่ตายเหี้ยพอแบบเห็นยังบอกอย่างแน่นผมเลยไม่เข้าไปไงผมเลยรอคอร์สอ่ะ
อ่ะนี่คุณกิ่งเอาปืน
เหี้ยเนี่ย
เออ
ไปก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวแกแม็กไปแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยอ๋อเหลืออยู่ในรังเพลิงนี่หว่ากูลืม
ไม่เกือบขา เกือบขาแตกเกือบขาแตก
ไม่มีแม็กไม่มีแม็กก็ไม่ได้แปลว่าในรักเพื่อนจะไม่มีลูกนะ
ไอ้เหี้ยลืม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 คัดปอก
ถ้าเป็นรอดอนะบอกเลยว่าโดนครูฝึกเตะแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นไปทางชั้นสองห้องน้ำเลยนะทางนั้น ก็ตกเลยนะหนาวว่ะเหี้ย
ขึ้นสอง
กลิ้งหนึ่งกลิ้งหนึ่ง
กูกูมาทางนี้นะ
มีตัวนึงมีตัวนึง <laughs> ห้อยเป็นผีเลย <laughs> ศพแม่ง
ไฟเช็ดด้วย
เฮ้ยงั้นผมถอยมาฮิวก่อนนะทางนั้นอยู่ชั้นสองห้องน้ำเลย เอ้ยไอ้หนุ่มจะคุยกันได้นะเว้ย
มึงดูตรงนี้ไว้เดี๋ยวกูไปเล่นชั้นลอย
ได้ได้ได้
เออเปิดมาจะมีเหี้ยอะไร
ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าโนปีโนปี ไอ้เหี้ยกูตาย ไอ้เหี้ยไม่บาปไปด่ามันกากาแล้วกูโดนมันยิงตายไอ้เหี้ยมันปืนมึงพลาดล่างอยู่ยิงเข้าหัวกูได้ไงวะ